ค่ะหลังจากที่นะคะคุย แนวทางของปู่สายรุ้งแล้วนะคะแอดมิน เดินมาที่กระท่อมขององค์หลวงปู่สวงนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่มีองค์หลวงปู่3องค์นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม แอดมินเดินมาท่ามกลางสายฝนดินๆนะคะ มองไปก็เห็นเลขนะคะ ที่ต้นมะม่วงนะคะ ชัดนะคะ ชัดมากนะคะแอดมินคิดว่าชัด แต่ก่อนที่จะชัด หรือไม่ชัดยังไงนะคะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินไปส่งให้ดูนะคะ แต่ว่า หลวงปู่บอกว่า ถ้าใครนะคะขับรถนะคะ มาจอดตรง ต้นไม้นี้นะคะ มาจอดตรงต้นไม้นี้นะคะ มาจอดตรงเลยนะคะ โดยที่ไม่รู้มาก่อนนะคะ ถ้ารู้แล้วมาจอดเลขทะเบียนรถนั้นก็จะไม่เข้าจะไม่ถูกนะคะท่านผู้ชม ก็มีหลวงตาพูดให้ฟังเนาะ ปู่ก็พูดให้ฟังนะคะ ถ้ารถคันไหนที่ ไม่รู้นะคะ มาจอดตรงนี้จะมีโชค เหมือนกับทีมงานของเรานะคะ ที่มาจากอุดรนะคะ มาจอดก็เข้า3ตัวบน นะคะ2ตัวล่างหมดเลยนะคะ ทั้งหวยรัฐบาลแล้วก็ลาวนอยนะคะ ช่วงนั้นนะคะ แต่ว่า แอดมินนะคะ มาวันนี้มองเห็น นะคะ มองเห็นที่ต้นมะม่วงนะคะนี่ ต้นก็จะเป็นต้นยางนาด้วยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8ต้นที่7นะคะแอดมินมองเห็นนะคะนี่เลขชัดมาก นะคะ เกิดขึ้นเองธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวแอดซูมให้ดูนะคะ ซูมให้ท่านผู้ชม ได้ดูว่าจะเห็นเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่านะคะ ไหนเนาะซูม ไม่ได้เลยท่านผู้ชม เป็นยังไงเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวซูมฝั่งนี้ก่อนเนาะฝั่งนี้ซูมได้นะคะนี่ เนี่ยให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่าเห็นเป็นตัวเดียวกันกับแอดหรือเปล่านะคะ แอดเห็นเป็น21หรือว่า16เอ้ย26นะคะ พูดผิดอีกแล้วนะคะ FC ขออภัยด้วยนะคะ ลิ้นพันกัน มองเห็นเป็น26นะคะ26หรือว่า16นะคะ1มานะคะ แล้วก็จะเป็นตรงนั้นน่ะเหมือน2ไทยนะคะ แล้วก็1 6 2 6นะคะ เห็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวแอดให้ดูใกล้ๆหน่อยนะคะ อีกช่องหนึ่งเด้อ เพราะว่า อีกช่องหนึ่ง อีกเครื่องหนึ่งจะซูมไม่เห็นนะคะ อันนี้ซูมมาแล้วนะคะ ดูใกล้ๆแล้วนะคะนี่ 2616หรือว่า016นะคะ ตรงกลมๆตรงนี้นะคะนี่ ชัดมากเลยนะคะนี่ เนี่ยตรงนี้จะเป็น0ก็ได้นะคะ0แล้วก็1แล้วก็6รับชมเป็นเพียงแนวทางเด้อนะคะเพราะว่าเห็นแบบนี้เนาะ เห็นแบบนี้แอดก็ให้ดูแบบนี้นะคะ มาไม่มาแอดไม่รู้นะคะ ถูกไม่ถูกแอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเดินมาก็เห็นแบบนี้ นะคะเห็นแบบนี้ก็ อดที่จะให้ท่านผู้ชม FC ดูไม่ได้เนาะ เพราะว่าส่วนมากแล้วแอดมองเห็น ต้นไม้นะคะก็จะ ถูกเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม นะคะก็มักจะออกนะคะก็ให้ท่านผู้ชมรับชม เป็นเพียงแนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะแคปหน้าจอ เอาไว้นะคะแคปหน้าจอเอาไว้จะเห็น เหมือนกันกับแอดมินหรือเปล่านะคะ นี่เดินมา ไม่ได้ตั้งใจมองอะไรหรอกเนาะพอหันมาก็เจอพอดีนะคะนี่ หันมาก็เจอพอดี เลขชัดมากหลวงตาดู
ไหน
น่ะต้นไม้นี่ เห็นไหมจ้ะ ต้นมะม่วง
อะไร81บ่
บ่อนี่หลวงตาเนี่ยบ่ เบิ่งไกลๆนี่แห้งชัด
อะไรเห็นแต่ตัวเทิงที่
16 16หรือว่า26หนูว่า คันว่า3ตัวก็แม่น016เห็นขึ้นหนูบ่นี่ บ่แม่นหยังดอกหนูย่างมาก็เห็นพอดีทั้งเทิงน่ะมันก็เป็นเลขอยู่แต่ว่า มันเป็นตัวใดบ่ นี่แนมไกลๆนี่แฮ่งชัดคัก เลขใหญ่พร้อม ใหญ่เมืองเกิ่ง แล้วก็อยู่ติดๆกับต้นนี้ เนี่ยต้นที่ว่าให้โชค
ต้นนี้ตัวใดเนี่ย
ต้นนี้บ่เห็นจ้ะ จ้ะ เห็นแต่ต้นบักม่วงนั่น ต้นที่7มันมี8ต้นได้ใหญ่ๆนั่น ปัว มันมี8ต้น แต่ว่าเห็นเป็นต้นที่7
ตาดีเนาะ
จ้า โอ้ยอยู่ไกลแฮ่งชัด ออกบ่ออกบ่รู้
ตาดี
ค่ะ
เพิ่นสิให้อยู่บนไหนก็เห็นเบิด
แม่นค่ะเพราะว่าหนูบ่ได้ตั้งใจเด้อเมื่อกี้หนูก็แนมมาซื่อๆล่ะ อันยามฝนตกเมื่อกี้นี่ ย่างมาหาปู่นั่น อันนี้แนมมาก็เห็นเลยนะคะ FC เห็นตัวใดก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อค่ะเด้อ
ได้แล้วบ่กล้วยไม้ กล้วยไม้
ค่ะนี่นะคะแอดเห็นเป็น016หรือว่า026ก็ได้นะคะ016 026นะคะเป็นเพียงแนวทางเด้อนะคะ FC นะคะค่ะก็มีทั้งแตงโมนะคะแตงโมแล้วก็ฟักทองนะคะเลขที่แอดมินเห็นนะคะ ที่ ต้นมะม่วงนะคะ ตรงกับเลขฝันนะคะแอดมินฝัน อันนี้ก็นำเสนอนะคะให้กับท่านผู้ชม รับชมเป็นเพียงแนวทางนะคะฝันก็คือฝันนะคะ ฝันของแอดมินอาจจะไม่แม่นนะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าฝันก่อนแล้วนะคะถึงจะมาเห็นเลขนะคะที่ ต้นมะม่วงแต่ว่าแอดมินไม่ได้ พูดให้ฟังเนาะก็เลยพอมาเห็นตัวเดียวกันก็เลยอดที่จะพูดให้ท่าน ผู้ชมฟังไม่ได้นะคะ แอดมินฝันไว้อย่างนี้นะคะ ฝันว่า น้องแอนฟิลนะคะ ฝันว่าน้องแอนฟิลนั่ง เหมือนนั่งสมาธินะคะ แล้วก็ พูดบอกนะคะ เป็นตัวเลขนะคะกับความฝันนะคะ ในฝันนะคะ คือไม่ได้คุยเรื่องเลขไม่ได้ถามนะคะก็ เดินไปตรงหน้าของน้องแอนฟิลนะคะ น้องก็บอกว่า026 026หรือว่า029นะคะ น้องพูดให้ฟังแบบนี้นะคะน้องแอนฟิลนะคะ ค่ะน้องก็บอกว่า026ซื้อเอา ซื้อเลยน้องพูดอย่างนี้นะคะแอดมินไม่ได้ถามด้วยนะคะอันนี้ก็คือความฝันนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คือ น้องนั่งสมาธินะคะ แล้วก็ไม่พูด ไม่จากับใครนะคะเห็นแอดมินีนะคะเดินเข้าไปน้องก็พูด026ซื้อเลยนะคะ ซื้อเอาว่าอย่างนั้นนะคะอันนี้คือฝัน กับน้องแอนฟิลนะคะที่ได้บอกนะคะกับความฝันพอดีนะคะแอดมินก็มาเห็นที่ต้นไม้นะคะ เห็น3ตัวนะคะเห็นเป็น16ตอนแรกเห็นเป็น16นะคะแล้วก็ ดูไปดูมาก็เห็นเป็นเหมือน2216หรือว่า016นะคะประมาณนี้นะคะที่แอดมินมองเห็นนะคะ FC มองเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ คือณตอนนั้นนะคะน้องนั่งเหมือนผู้ใหญ่มากนะคะเหมือน ไม่ใช่น้องแอนฟิลนะถ้าพูดถึงแล้วนะคะเหมือนเสียงแบบคนแก่นะคะ คนแก่พูดนะคะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแอดมินฝันยังไงก็พูดอย่างนั้นเนาะ ค่ะ แต่ส่วนมากแล้วก็จะฝันไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะคะ กับแอดมินนะคะ แต่ว่าก็เอามานำเสนอให้กับท่านผู้ชม FC ได้รับชมนะคะ ค่ะ ในคลิปนี้แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ